มาแล้วเนาะกราบสบายดีสบายดีทุกทุกท่านอีกรอบเด้อเนาะมาพบกันอีกรอบที่สองเนาะกับช่วงฮานอยเด้อท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อเนาะเข้ามาก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เด้อแล้วแล้วก็ท่านใดที่ว่า เข้ามาใหม่เนาะบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ได้เด้อเนาะแล้วก็ ขอฝากร้านเนาะมั่งมีหกหกหก ไว้กับพี่น้องนำเนาะก็โอนไวจ่ายจริงแล้วก็รับประกันความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่ เข้ามาใหม่ก็อยากเข้าไปทางร้านมั่งมีหกหกหกเนาะก็กดเข้าไปตรงใต้คอมเมนต์ที่หวานใจได้คอมอัน เอาลงให้เนาะตรงคอมเมนต์ตรงใต้คลิปเนาะท่านใดที่ว่าเข้ามาชมคลิปใหม่ๆแล้วก็เข้ามาติดตามใหม่ๆเนาะก็ อยากเข้าไปอุดหนุน ร้านมั่งมีหกหกหกเนาะก็เข้าไปตรง คอมเมนต์ได้เลยเนาะหวานใจก็ซีวางไว้ให้เนาะแล้วก็ เข้าไปแล้วก็ทักทักหา ไลน์เนาะทักหาแอดมินแล้วก็บอกว่ามาจากช่องของน้องหวานใจเนาะก็ อันนี้ก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับหวานใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกันทุกทุกท่านเด้อเนาะ แล้วก็ท่านใดที่ว่าอยากเข้าในไลน์กลุ่มเนาะก็กดเข้าไปตรงคอมเมนต์เช่นกันเนาะ หวานใจก็สิวางไว้ตรงข้างๆ กับบ้านเนาะก็กดเข้าไป ทักทายกันในไลน์เนาะไลน์ของหวานใจเนาะก็เข้าไปแล้วก็ ทักทายโอลมกันได้เนาะมีอย่างก็สอบถามกันได้เด้อเนาะ มาเบิ่งแนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะหวานใจเฮ็ดได้ศูนย์กับสี่เนาะมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้ศูนย์กับสี่เด้อ กระเจาะให้เนาะก็มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ดเนาะศูนย์หนึ่งศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ดเด้อเจาะสี่ก็มีสี่ศูนย์ สี่สาม สี่ห้า สี่หก แล้วก็สี่เจ็ดเนาะสี่ศูนย์ สี่สาม สี่ห้า สี่ หก แล้วก็ สี่ เจ็ด เด้อมื้อนี้หวานใจให้วิ่ง ศูนย์ กับ สี่ เนาะหวานใจเฮ็ดได้ ศูนย์ กับ สี่ เด้อฮานอยมื้อนี้เนาะขอให้ ทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามา เอาแนวทางขอให้เฮงเฮงปังปังกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อเนาะขอให้แตก ตัวเจาะที่น้องหวานใจได้เจาะออกมาให้พี่ให้น้องเนาะขอให้ได้ค่ากับข้าวกันเนาะพี่น้องเนาะก็บางมื้อก็อาจจะ หลุดแน่บางมื้อก็อาจจะปังแน่ก็ ปะปนกันไปเนาะก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อหวานใจก็ให้เป็นเพียงแนวทางเนาะท่านใดที่ว่ามักในแนวทางของ มักตัวเลขของน้องหวานใจก็ลองไปพิจารณาได้เนาะท่านใดที่ว่าบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะเข้ามาให้กำลังใจมาทักทายกันซื่อๆก็ได้เนาะบ่ว่ากันดอกเนาะก็เข้ามาแล้วก็ขอให้ เฮงเฮงปังปังเนาะสำหรับท่านใดที่ว่าเข้ามาเอาแนวทางเนาะ ก็ฮานอยมื้อนี้ก็หวานใจก็ให้ศูนย์กับสี่เนาะ แล้วก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะฝากเข้าไปให้กำลังใจน้องหวานใจเนาะกับบ้านมั่งมีหกหกหกเนาะโอนไวจ่ายจริงแล้วก็รับประกันความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ ทางร้านก็ให้บริการทุกๆแนวทางเนาะบ่ว่าสิเป็นหุ้นฮานอยหรือว่าหวยลาวเนาะแล้วก็นอกเหนือจากหวยอื่นๆเนาะที่เป็นแบบว่าพิเศษเนาะก็ มีหมดทุก ครบอันเนาะแนวทางอยู่ใน ลังเดียวเนาะก็ แล้วแต่ท่านจะจิ้มจะจองโลบใดก็มีหมดทุกเนาะมีหมดทุก ทุกทุกแนวทางเนาะพี่น้อง ก็ขอฝากเด้อเนาะฝากร้านมั่งมีหกหกเข้าไปให้กำลังใจน้องหวานใจหลายๆเด้อเนาะเข้าไปแล้วก็อย่าลืมเนาะบอกว่ามาจากช่องของน้องหวานใจเนาะก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับน้องแล้วเนาะก็เข้ามาเอาโชคเอาลาภแล้วก็ เนาะ เข้ามา ให้กำลังใจกันพร้อมเนาะขอให้ทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามา เอาแนวทางเนาะขอให้เฮงเฮงปังปังกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อเนาะแล้วก็ไปลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะก็หวานใจให้แล้วก็ ไปช่วยพี่น้องลุ้นเนาะว่า ขอให้มาตัวที่หวานใจได้เจาะให้แล้วก็ขอให้เนาะเข้า ทั้งสี่นอยเนาะขอขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อ